อ่ะตัดตัดภาพมาไปได้กินข้าวกันนะบัดเนาะสบายดีเด้
ไป พี่น้อง
อ
มามามา
ตัวนี้ออกไปไกลเลยเนาะ
ยังบ่ถึงบ่
กระสันเลย
สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดทุกคนเนาะ มามื้อนี้เฮาสิมาแกงหน่อไม้บัด แกงหน่อไม้ก่อนบัด พ่อแม่พี่น้อง ตำข้าวเบื่อแล้ว นี่ก็ใส่ลงไปแล้ว เทข้าวเบื่อลงไปเลยบัด โอ้ยตาย แกงเห็ดบดเห็ด โนโนใส่ ตักใส่กระปุกไว้เนาะ ต้องมากินสมเนาะ ใส่ปลาร้าแล้วหอมไม่ห้อยแล้วก็ ต้มข้าวสองเงินมันใส่ยัง ว่าสิทอดกระดูกหมู เด้ก็ได้แล้ว เออ กับข้าวก่อนพ่อแม่พี่น้อง ทำกับข้าว สู่เพื่อนกินก่อน ทอดกระดูกหมูพอ ว่าสิกินแต่แกงหน่อไม้ก็คือจังใดจังหนึ่ง กระดูกหมูสะท้องมักไว้มา เลยเอามา ทอด พดแล้วพดแล้ว ตอนแรกว่าสิแกงไว้เนาะแกงไว้แล้วญาติมันบ่แซ่บ เลยบ่ได้แกง คนเลยพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าย่านข้าวเบื่อติดเนาะ สะท้องสิตักฟองก่อน ฟองออกก่อน ผักขนาด หอมปลาร้าห่วยๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ทอดหมู ทอดกระดูกหมู ซี่โครงหมู นี่สิทอดใหม่ได้ไหม ทอดพอสุกพอ เสร็จละทางนี้ก็ได้ ทางนี้ก็ใส่ผักแล้วก็กินได้ละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย รอให้ ให้เฮ็ดให้หยังมันสุกก่อน ยันเมา เดี๋ยวจะเมาเห็ด ดีแต่ว่าแก๊สเน้นเปิดแห้งเปิดคอยได้เนาะพี่น้อง เปิดแห้งก็ได้เปิดคอยก็ได้ แห้งค่ะค่ะนี้ โอ้ค่ะค่ะ อุ้ย โอ้ ดีลงอีกแล้วนะ คงใช้เจ้าของแบบ ชิมรสชาติก่อนนะ อุ้ยไป ตักฟองมันออกก่อน พอละพ่อแม่พี่น้องทอดกระดูกหมูนี่ก็ได้ ใส่ผักลงไปก่อน จึ๊บ ผักกระแยะผักกระแยงค่ะ เรียบร้อย กินได้เลยแบบ แซ่บแล้วจ้า เปลี่ยนใส่กระโตก เอากระชิบตักเลยไป บดเตียงแล้วมากินบักอึ ตักบักอึให้เราพูดแต่ ตูดแก๊ส เพราะว่าเพิ่นกิน เพิ่นมักอันฟักทองเนาะเอากระสิตักฟักทองให้เพิ่น ตากินอยู่ ตักฟักทองให้ละลาย เสียงโทรศัพท์ไป แล้วเรียบร้อย นี่
สิระวังแบบนี้ก็ได้เลย
ได้แล้ว
อย่าวางบน สิระวังระวังไปเลย
นอน นอนวิดลาน
แต่ตั้งตั้งช่องใหม่ได้ไหมช่องเก่าเลย
นอน นอนวิดลานเด้อพวกนี้ไปสิไปกินข้าว ไปไปกินแกงหน่อไม้ดิดอก เสี่ยวเฮ็ดหยัง
ลายกันด้วย ไป
ลุกไหม
โอ๊ย
มาห่มผ้าขาวม่าขาวมือยังอยู่นี่
เฮ้ยเวลานอนนอนที่นอนหนีนอนหงายที่ได้นะเวลาสิดูนะ พักเจ็บเจ็บ
อืม ลุก
ลุกก็ไปก่อนดิ
อ่ะเร็วๆมาสิกินนะ
เจ้าก็ไปก่อน
รอลุก ไป มาตัดตัดภาพมาไปได้กินข้าวกันนะบัดเนาะสบายดีเด้
ไป พี่น้อง
อ
มามามา
ตัวนี้ออกไปไกลเลยเนาะ
ยังบ่ถึงบ่
กาสันเลย
มาถึงนะ
มามาพี่น้องกินข้าวแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ไล่
ระวังกินได้แบบ
ระวังนะ
มีไปดูทางเลย
แซ่บ
กินได้เล่นโทรศัพท์ได้มีเวลาเล่นได้
ลูกคุณสาวกันเลยื
อ ม อืม
น้องบิวตี้ออกไปเกี่ยวข้าวอีนะมานี่
อ๋อ ลูกก็ไม่
ลูกกับแม่อีกห่าวอีเลย
อืม อยากไปหน้าอยากไปหน้า
ไปไม่อยากมาไปนานนะ
อืมเสือ
เฮ็ดยังเลย
เดี๋ยวเอามาเอาน้องบิวใช้กับพ่อเดี๋ยวจะไปติ๊กตอกว่าเตียง
อืม
ไปหาเงินเด้อบ่เด้อเจนนี่เอ้ย
ห้องเอาขวัญ โชว์หน่อไม้สิบห้าพันก็ซ้ำสิ
บ่ ก็กินกันไหมนะ
อืม
อืม
ปอกให้เรียบร้อย
น่าจะแพงขึ้นแพงขึ้นนะบัด
อืม หักอันนี้
อืม
นะคะ เฮ็ดเอาดีมาบ้านนี่บ่
อืมเบื่อละ
อืม
มันบ่คือเฮ็ด ธรรมชาติในบ้านเนาะ
ให้เป็นบุแล้วเป็นปุ๋ยใช่ยัง
อืม เพื่อให้ขาย เพื่อ จะเอามาอีก
ในถุงยางสิ
อืมเพื่อที่จะได้มาให้เอาอีก
ไม่ฮอด
มันของง่าย
รถแกลงศพมือสิเลย
แม่นใช่บ่
อืม
มันก็แพง
อันบ้านเฮาให้ตายอีก
อาจารย์แม่ที่นะ
อืม
แม่มาตายไม่ใช่เพิ่นมาใช่บ่
อือ
คนวัยรุ่น
บ่
ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาตามก็รถเก๋งอยู่ไทยนี่ดิ
อืม
ไปเอาแต่เนาะ
อยู่ภาคใต้บ่อยู่สวนทุเรียนน่ะ
อืม
อืม
ไม่รุ่นที่ปลายปีเนี่ย
ว่า
คนโชว์ก็หลายแล้วบ่เนาะ
อืมบัดไปไปพร้อมกันนะ
จะเฮาบ่จักอีกจ้ะ
ไปหาไอ้เขียวขึ้นนี่แล้วก็ให้ละ
อืม
เห็นแล้วแล้วหายหลายรอบแล้วนะเห็นเอารีบไปถ่ายกี่แล้วหาย
บ่ให้ได้แล้วว่ะ
บ่รอดหรอก
แต่ก็ยื้อเวลาแล้วเฮิงเติบเนาะ ตอนไปเจอตอนแรกอะเนาะ เอาแบบนั้น
ไปฮอดก็ <coughs> เพื่อนพงข้างๆกำลังเฮ็ดบุญ
อืม
มีบุญบ่นะมื้อนั้นน่ะมื้อนี้บ่
อืม ไปทำให้ จ่ายสามมื้อเสร็จเลยนะ
อืม
อืม อืม
อันลูกไอ้ค่ะลูกไอ้นางน่ะเป็นไงนะลูกสาวนางฟองไง
นี่เนาะ
ลูกสาวนางฟองไงที่เห็นเอารีบพาไปหาหมอ
แต่ก่อน รถชนนั่นก็
อืม
ขาหัก ลามเล็กไว้
เดี๋ยวนี้นะ
อืมมันเช้าแล้วก็มาเล็กอ๋อ
อืม
แต่หึงแล้วไปกายไปก่อน
เอาออกเลยเล็กอ่ะ
เอาแล้ว
อืม
ก็ดีถ้าเรา
เออถ้าบ่เอาออก
มันก็บ่ได้แล้วเหรอวะ
มันก็เจ็บอ่ะอืม
มันตีกับสินเขาเลยบ่
อืม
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 กระดูกมันหัก
มันหัก
เอาลามไว้ มันทื่อนะ มันแบบมันจอดกันได้แต่เอาเล็กออฟอ่ะ
ถ้าหาบ่เอาออกมันก็ปวดแหละ
แบบมันคัดแน่เนาะเด็กเนาะ
อืม หลายปีมันกับว่าไงถ้าอากาศหนาวเนี่ยมันก็จะปวดมันเจ็บเลยเลย มีอาม่าคนนึงเราก็ขาหักเลย เราบอกเล็กออกนะ บางคนก็ขี้คร้านผ่าตัดต่อนะ
ตู้ไป เอาไปแหกเขาชื่อประตู แหกไว้ แต่สิหาคนงานจะได้รับจ้างเกี่ยว
มันเป็นดอนนะมันทุกเป็นดอนนะเนาะอันเนี้ย
อืม
มันก็เลยว่าแบบ
มันชอบไปที่ไหนเขาบ่
ทุกเบิดแล้วบ่สิบัด
ยังยังบ่ได้เบิด ให้นึงมี มีสองสามเทื่อเกี่ยวเนาะ
ชอบไปซื้อ
<laughs>
หลายชุกหนึ่งได้ประมาณสองสามพอหน่อยดิ
อืม แบบตัวหนึ่งกำลังขอดตัวหนึ่งก้อยละสิเนาะ
อืม
เพราะว่า ขอบคุณนะ
อืม แต่มองอะไรมันงามมันขึ้นสูงมันก็ออกไว้เนาะ
อืม
อืมมันนั่นก็ยังมานอยู่ก็มี ไปหาแนวเขาปลูกงามๆมาเลย
มันน่ะคนเกี่ยวกับมันทุกเบิด
มันสุกพร้อมกัน
ต้องไปประกาศแถวพ้นทิมมันแตกโคบอ่ะ
อืม
<laughs> ปีกาย เอาไว้ดีเนาะ
ก็แม่น้องมวยแม่นบ่
อืม
อืม เอาไปเนาะ
ถามแล้ว แบบว่าเกี่ยวก็ต้องเก็บเลยเนาะ มันหา
เดี๋ยวเนี่ยต้องเก็บไว้แล้วเพราะว่าฝนมันก็เนาะมันบ่แน่มันร้อน เดี๋ยวสิตกห้ามบุญจงห้วยอยู่จัง
จากน้ำยังไง จากน้ำ โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็กินแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
เกลี้ยงถ้วยเลยจักแซ่บแซ่บ
โอ้ ถั่วเกี้ยง เกี่ยงถั่วเลยเพิ่นว่า
ถ้วยเกลี้ยง
<laughs> คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะต้องคือเก่าเด้อเนาะ
เก่าจ้า
ไปแล้วสบายดีวัชครูทุกคน